สวัสดีค่ะเพิ่งมีเวลามานั่งไล่ดูโซเชียลของเขมรนะคะย้อนดู ข่าวไปเมื่อสักสัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะนี่นะคะภาพนี้ก็ผู้หญิงนี่หน้าตาคล้ายกับ ท่านผู้หญิงบุญราณีนะฮะภรรยาของสมเด็จฮุนเซนเลยนะฮะ เนี่ยนะคะก็มาทำพิธีประดับเหรียญกล้าหาญให้กับพลตรีเนียวงศ์เนี่ยนะคนนี้จำได้ไหมฮะก็คือเป็นผบ.หน่วยฐานเขมรที่เขาคุมพื้นที่ตรงปราสาทตราเมือนตรงข้ามปราสาทตาเมือนทมอยู่นะคะแล้วก็ที่มีปัญหานะมาทะเลาะกับทหารไทยนะตอนที่เอาบรรดาแม่บ้านทหารเนี่ย มาเที่ยวบนปราสาทตาเมือนนะแล้วก็ มาร้องเพลงปลุกใจแล้วทหารไทยก็ไปห้ามพอไปห้ามปุ๊บก็มีการปะทะกันนะด้วยวาจามีการเขาเรียกว่าท้าทายกันพอสมควรนะ ท้ายที่สุดเนี่ยก็ แม้จะมีการเคลียร์กันฮะกับแม่ทัพภาคกับทาง พลตรีเนี้ยวงนะแต่ว่าในโซเชียลของทั้งไทยเขมรเนี่ยก็แบ่งฝ่ายกันเชียร์เลยนะฝั่งเราก็เชียร์แม่ทัพเชียร์ผบ.กองกำลังสุรานารีนะฮะที่บอกกับทางเนี้ยวงว่าเราเคยเจอกันมาแล้วนะตอนปี54อย่าให้เกิดขึ้นอีก ในที่ขณะที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็ยกย่องพลตรีเนี้ยวงนะว่าโอ้โหเป็นแบบฮีโร่เลยนะคะแบบกล้าหาญที่กล้าต่อกรปะทะวาจานะฮะพูดกับทหารไทยแบบนั้นนะ ถึงขั้นที่โอ้โห อดีตสตรีหมายเลขหนึ่งของกัมพูชานะฮะภริยาสมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะฮะ มามอบเหรียญกล้าหาญให้เลยนะฮะ ซึ่งถ้าพูดถึงท่านผู้หญิงบุญราณีแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไป14ปีที่แล้วนะโหท่านผู้หญิงบุญราณีเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ธรรมดานะตอนนั้นวาสนาอยู่ในพื้นที่ช่วงที่มีการรบกันนะกรณีศึกปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยนะปี2554เนี่ยโอ้ยคุณหญิงบุญราณีเนี่ยนะคะ มาทำพิธีนะที่ฝั่ง เขาพระวิหารนะ คือเขมรเนี่ยเขาจะถนัดเรื่องสายมูอะไรประมาณนี้นะมีการทำพิธีแล้วก็มีการให้กำลังใจทหารนะแหมต้องบอกว่าเรื่องของการเป็นแม่บ้านทหารเนี่ยต้องยกให้ ท่านผู้หญิงบุญราณีเลยทีเดียวนะฮะ นี่พอมีข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหนะเรียกได้ว่ามอบเหรียญกล้าหาญกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะคะโอ้โหต้องบอกว่าเขมรนี่นะคะรุกนะรุกคืบมากเลยนะคะแม้ว่า เราจะเห็นว่าฝั่งไทยเนี่ยดูเงียบๆไม่พูดไม่จาผบ.เหล่าทัพแม่ทัพหรืออะไรไม่พูดไม่จาแต่มีการเตรียมพร้อมอย่างเดียวขณะที่ฝั่งเขมรเนี่ยนะคะเขาก็เอาประชาชนขึ้นมานะฮะประชาชนเนี่ยนะแต่เท่าที่ดูเนี่ยมีนักการเมืองเขมรในพื้นที่เนี่ย พาประชาชนขึ้นมาเที่ยวแบบมาเยอะผิดปกตินะแล้วมีมาทำพิธีด้วยนี่ดูนะฮะมาสวดมนต์ที่กลางปราสาทแล้วก็ทำพิธีเนี่ยดูแต่งตัวนะคล้ายๆเป็นนักบวชนักพรตอะไรนะมาสวดเลยทีเดียวนะฮะ ทหารไทยเราก็ยืนมองตาปริบๆอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเราเปิดให้เขามาเที่ยวเองนะฮะ เป็นเวลา10กว่าปีแล้วเนี่ยปราสาทตาเมือนเนี่ยเป็นของเราแล้วเราก็ยึดพื้นที่อยู่ด้วยนะฮะแต่เราก็เปิดให้เขมรเนี่ยมาเที่ยว ซึ่งนะฮะก็มีการมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากพลตรีเนี้ยวงนั่นแหละที่มา ร้องเพลงนะฮะแม่บ้านทหารขึ้นมาร้องเพลงเขาบอกว่าอันนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นแผนหนึ่งนะของทางฝั่งเขมรที่ต้องการจะปลุกเรื่องนี้เนี่ยให้เป็นประเด็นขึ้นมานะฮะเพื่อหวังจะไปฟ้อง UN หรือไปฟ้องศาลโลกเนี่ยแหละฮะว่าปราสาทตาเมือนทมเนี่ยเป็นของเขมรนะฮะนี่นะฮะเอาชาวบ้านเอาประชาชนขึ้นมาเที่ยวเลยนะฮะจริงๆฝั่งคนไทยก็มาเที่ยวได้นะแต่ดูมีน้อยกว่านะฮะแล้วช่วงนี้เองเนี่ยทางฝั่งทหารไทยเนี่ยก็งดนะไม่ให้กลุ่มการเมืองหรือกลุ่มเคลื่อนไหวใดๆเนี่ยมาขึ้นที่ปราสาทตาเมือนนะเพราะว่าก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไปกระทบกระทั่งกันนะจริงเราก็กลัวหลายเรื่องนะด้วยความที่ว่าเราดูเป็นพี่ใหญ่ในเขต CLMV อย่างนี้ไงใช่ไหมแต่ฝั่งเขมรนี่เขารุกเต็มที่เลยนะทหารมากันเพียบเลยนะคะยิ่งโดยเฉพาะย้อนกลับไป 5 6 7 มีนาคมเนี่ยพลเอกเตียเซยฮารัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาเนี่ยมาเองเลยนะมาเยี่ยมทหารแนวชายแดนเอาสบงเสบียงมาให้แล้วก็ขึ้นมาที่ปราสาทตาเมือนนี่แหละนะฮะฝ่ายทหารไทยเนี่ยนะคะผู้การก็ไปประกบเลยนะเพื่อแสดงว่านี่นะพื้นที่ทหารไทยแต่ดูเขมรเขาก็ไม่สนใจนะเขาเอาชาวบ้านขึ้นมานั่งอยู่กันยาวเลยนะฮะแล้วมาในห้วงหลังเนี่ยตั้งแต่วันที่ ต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะจะมีทหารเขมรเนี่ยขึ้นมาบนปราสาทเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยคนนะฮะ มาแบบโอ้โหแต่งกายเต็มชุดเต็มยศเลยนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะไม่มีพกอาวุธแต่ไม่รู้บางคนพกหรือเปล่านะฮะเพราะถ้าพกมาเนี่ยเป็นระเบียบเป็น ธรรมเนียมเป็นกฎหมายของไทยเลยนะว่าต้องปลดอาวุธก่อนที่จะเข้าเขตดินแดนไทยนะฮะนี่นะฮะทั้งพระทั้งเจ้าอะไรมากันเพียบเลยนะฮะชาวบ้านมีนักการเมืองมีอะไรด้วยคือเขมรเขาทำเป็นระบบเป็นขบวนการเลยนะฮะมาปลุกนะฮะให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมขึ้นมาเหมือนแสดงความเป็นเจ้าของมากันเยอะๆเลยนี่เห็นไหม ฝ่ายทหารก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเดินกันขวักไขว่คือมันไม่เหมือนมาเดินเล่นหรือมาไหว้พระนะฮะแต่มาเดินเพื่อ ว่าเฮ้ยที่นี่ของฉันที่นี่ของฉัน ช่วงนี้นะพอเข้าไปดูโซเชียลเขมรเนี่ยนะก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะเต็มไปหมดนะเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะทหารเขามาเต็มไปหมด นี่ถือว่าเป็นกลยุทธ์ในการใช้มวลชนใช้ประชาชนฮะนำขึ้นมาเพื่อแสดงถึงความเป็นเจ้าของนะฮะมาไหว้พระมาสวดมนต์มาอยู่กันยาวเลยกว่าจะยอมลงแล้วถ้าวันหนึ่งทหารขึ้นมาชาวบ้านชาวเขมรขึ้นมาแล้วไม่ยอมลงตอนนั้นเนี่ยจะทำยังไงตอนนี้ก็มีคนเตือนนะว่าให้ทหารไทยเนี่ยปิดเลยไม่ให้ขึ้นปราสาทตาเมือนซึ่งก็มี พูดกันมาว่าถ้าปิดเนี่ยคงจะมีปะทะแน่นอน บางคนก็บอกเอาปะทะก็ปะทะไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตามมานะถ้าเราปล่อยให้เขาขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่ากำลังฐานเขมรเนี่ยก็โอ้โหขึ้นมาประชิด คือที่เป็นกำลังรบนะเขาก็ backup อยู่ข้างหลังเนี่ยเพียบเลยฝั่งเราก็เพียบเหมือนกันนะทหารไทยเราก็เพียบเหมือนกันคือเรามีไซแลนบังเนี่ยไซแลนปิดกั้นอยู่เนี่ยจริงๆก็คือต้องการจะกั้นขอบเขตไม่ให้เขาเข้ามานะแต่ปรากฏว่าโอ้ยฝั่งเขมรก็มาบอกว่าเอ้าให้เอาไซแลนออกเอ้ยจะมาออกได้ไงนี่เป็นเขตประเทศไทยนะจะมาสั่งนู่นสั่งนี่ไม่ได้ นี่นะคะก็มานั่งคิดกันนะคะฝ่ายความมั่นคงก็เอ๊ะทำไมเขมรในเดี๋ยวนี้เนี่ยดูไม่ค่อยเกรงใจไทยเลยนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้นำเขาเนี่ย พลเอกฮุนมาเน็ตเนี่ยเป็นอดีตผบ.ทบ.นะจบเวสต์พอยต์อเมริกานะโอ้มีความทันสมัยมีความพร้อมอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ในห้วงตั้งแต่เคยมีศึกเขาพระวิหารปี 2554 มาจนปัจจุบันเนี่ยเขาก็พัฒนากองทัพพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ไปมากพอสมควรนะฮะ บางอย่างเนี่ยเขาก็มีอาวุธที่ทันสมัยที่จีนให้มานะฮะทั้งปืนใหญ่ทั้งจรวดหลายลำกล้อง แต่ยังไงก็ตามภาพรวมนะฮะกองทัพไทยเนี่ยมีความทันสมัยกว่าและทหารไทยก็เก่งกว่าอยู่แล้วนะแม้ว่าทางทหารเขมรเนี่ยเขาจะได้ชื่อเรื่องของการอึดก็ตามนะฮะ ช่วยกันจับตามองดีๆนะฮะสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรเนี่ยมันจะไปสู่จุดไหนนะฮะ21 มีนาคมนี้นะฮะบิ๊กอ้วนภูมิธรรมคุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยก็จะประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC กับพลเอกเตียเซยฮารัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาในกรุงเทพเนี่ยนะฮะก็ดูซิว่าจะคุยเรื่องนี้กันยังไงนะคุยยังไงก็ได้แต่อย่าไปยอมเขมรนะถ้าเขมรบอกว่าจะขอมาอยู่บนปราสาทตาเมือนด้วยเหมือนตรงปราสาทตาควายโนเวไม่มีทางแล้วนะฮะเพราะว่าตอนปราสาทตาควายเนี่ยเราพลาดไปทีนึงแล้วนะฮะเพราะว่าเราก็ใจดีเกินไปอยู่คนละครึ่งอันนี้ปราสาทตาเมือนเนี่ยเรายึดได้ทั้งปราสาทแต่เราเปิดให้เขามาเที่ยวนะก็เที่ยวเปิดมาไหว้พระมาอะไรนะเพราะว่าตอนห่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ดีไงก็เปิดให้มาเที่ยวอะไรจนเดินเขมรก็มากันเป็นเรื่องปกติเลยจนกลายเป็นโอ้ยเหมือนเป็นพื้นที่ของเขาไปเลยนะ งานนี้นะต้องบอกนะว่า ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยโอเคความสัมพันธ์อันดีกับเขมรก็เล่นไปบทบาทหนึ่งนะก็เล่นไปบทบาทของระดับนโยบายเจรจาไปแต่ทหารในพื้นที่ในระดับหน่วยกำลังรบในระดับกองทัพภาค2กองกำลังสุรนารี ก็ต้องให้นักรบเล่นบทนักรบกันไปนะคะเพราะว่าทหารไทยเนี่ยรู้จักทหารเขมรดีที่สุด รู้ว่าจะจัดการครั้งนี้อย่างไร วันนี้เขมรอาจจะไม่ค่อยเกรงใจเราแล้วนะ เพราะว่าเขาดูแล้วเขาแม้มีจีน back up เขาเดินเกมอะไรหลายๆอย่าง โดยอาจจะลืมไปว่าเมื่อก่อนนี้กว่าที่จะมีเขมรมีสมเด็จฮุนเซนได้วันนี้เนี่ยนะฮะมีประเทศไทยนะในยุคนั้นนะยุคบิ๊กจิ๋วเนี่ยนะฮะช่วยเขาเต็มที่ทุกอย่าง เขาอาจจะคิดว่าอ่ะเป็นเรื่องของส่วนบุคคลเขา มีบุญ บิ๊กจิ๋วมีบุญคุณก็กับบิ๊กจิ๋วเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยอย่างนี้หรือเปล่านะฮะแต่ตอนนั้นต้องบอกว่ากองทัพทั้งกองทัพโดยเฉพาะกองทัพบกทหารรบพิเศษเนี่ยช่วยเขมรเต็มๆนะฮะ แต่นั้นมันก็เป็นอดีตไปแล้วนะฮะเรามาอยู่กับปัจจุบันนะฮะแล้วก็นะฮะดูแลให้กำลังใจทหารไทยเรานะในการปฏิบัติหน้าที่บางครั้งเนี่ยก็เข้าใจนะว่าเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากนะบางทีก็แค่ยืนดู คอยมองคอยแสดงอาณาเขตอะไรแค่นั้นทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะรู้ว่ามันคือกับดักของฝั่งเขมรที่ต้องการจะยั่วยุให้เกิด ปัญหากระทบกระทั่งความขัดแย้งแล้วก็จะส่งฟ้อง UN ส่งฟ้องศาลโลกนะฮะเราต้องไม่เสียรู้เขมรนะเราเสียปราสาทเขาพระวิหารไปแล้วเมื่อปี 2505 ต่อมาเราเสียเขาทั้งลูกนะฮะ พื้นที่โดยรอบปราสาทเขาพระวิหารเราก็เสียไปแล้วตอนนี้พื้นที่ในแนวตรงอื่นเนี่ยนะฮะ 4.6 ตารางกิโลเมตรนะฮะ แม้จะเรียกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนอะไรก็ตามแต่เราจะไม่ยอมเสียไปอีกแล้วนะฮะ
มัมปราตรัม สุขตาราประภาวายะนมัสเตจาติวินดเว โยสังมเหสโรพุทธวาสารกติใจมหาตโน โอมนะมัสเสวาย โอม
มาเซวาย
โอ
มาเซวา